สวัสดีครับพี่ทุกคน ตอนนี้
เช้านี้นะคะ
ใช่แล้วครับผม เราก็อยู่ในย่านที่เราชอบมากก็คือ
เรา
สุขุมวิท
สุขุมวิทยังอยู่สุขุมวิทอยู่
ใช่ ตอนนี้เราก็กำลังจะหาอะไรทำกัน เราว่าจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้ไปแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ที่ บี ที เอส พร้อมพงษ์นะครับผม ซึ่งตรงนี้เราชอบมากเพราะว่าอยู่ใกล้ที่พักเรา เพราะว่ามันอยู่ติดกับ Emporium M Quartier แล้วก็ อะไรนะ
<laughs>
M Sphere เป็น M District อยู่สามอัน มันสะดวกมากๆเลยครับ แต่ว่าวันนี้เราจะพาไป ไหว้ขอพรเทพเจ้า นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กัน Let's go ครับผมทุกคน นะครับเราถึง บี ที เอส พร้อมพงษ์แล้วครับผม เรากำลังจะเดินทางไปที่ บี ที เอส ชิดลม
ลมใช่นะคะ
ใช่แล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกด อันนี้กันดีกว่า กดดีกว่าไหม
ได้เลยสแกนเนาะ
สแกน โอเค
โอเค
กดตึ๊บ กดไปกันตึ๊บ
ชิดลม
โอเค
ที่
สองใช้แบบสแกน กรุงไทย
เลือกพร้อมเพย์
สแกนได้เลยนะครับทุกคน ตรงนี้
เสร็จแล้ว
จึง
มาแล้วค่ะ
แล้วเขาก็จะมีบัตรออกมาสองใบ โอเค ตึ๊บ ไป let's go กลับมาแล้ว
ไปไปไป
ไปคูโคต โอเค รถไฟฟ้ามาเร็วมาก เราโชคดี จังหวะดีพอดีเลย เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานี บีทีเอสชิดลมแล้วครับผม
บี ทีเอสชิดลมแล้วนะคะ เราจะไปไหว้ จุดที่หนึ่ง พระอินทร์นะคะ ห้างอมรินทร์ พลาซ่าค่ะ
โอเคครับ let's go ครับผม ไป เดี๋ยวเราไปไหว้ ท่านพระอินทร์กันนะครับ ที่ห้าง อมรินทร์พลาซ่า โอเค โอเคครับ ก็จะมีป้ายบอกว่าทางออกไป อมรินทร์พลาซ่านะครับผม ทางออกที่หกนะครับผม ไป นี่นะครับทางออกที่หกเราก็เดินไปเลย จะบอกว่าวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกเจ็ด มันช่างต่างอะไรกับ
เมื่อวาน
เมื่อวานวันที่สามสิบเอ็ดมากๆเลย อันนี้คนโล่งมากเลย เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราจะ เปลี่ยนมาไหว้ที่ อะไรนะ
โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลกรุงเทพเป็นพ่ระ
ใช
นารายณ์ทรงบาท
ใช่ครับ นี่ตรงนี้นะครับ เป็น พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปไหว้ท่านกันนะครับ นี่นะครับ แล้วเราเดินแยกมานะครับผม ก็จะมีทางลง ตรงด้านนี้นะครับ เราก็ลงไปเลยครับ ครับผม ตอนนี้ถึง อ่า องค์พระนารายณ์ทรงสุบรรณแล้วครับทุกคน
เป็นเทพที่ปกปักรักษา เป็นสัญลักษณ์ของความภูมิฐานและชนะทุกสิ่ง สามารถกราบไหว้ขอพรเรื่องธุรกิจและสุขภาพค่ะ
ใช่แล้วครับ โอเคครับ ตอนนี้เราได้ไหว้พระนารายณ์ทรงสุบรรณเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้คุณเต้าจะพาไปไหนต่อครับ
เราจะไปไหว้พระแม่ลักษมีแล้วก็ท้าว จตุโลกบาลค่ะ
โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะพาเดินไปที่ ห้างเกสรพลาซ่านะครับ ชั้นสี่นะครับทุกคน Let's go ไปครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่เกสรพลาซ่าแล้วนะครับ เราจะขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นสี่นะครับ ในลิฟต์ก็จะมีบอกชัดเจนนะครับ ว่าจะไปไหว้ พระแม่ลักษมีนะครับ จะมีป้ายบอกนะครับว่าไปไหว้พระแม่ลักษมีนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเซ็นห้างเกสรพลาซ่าก็ไม่ใช่เกสรเลยนะ เกสรวิลเลจ ก็อยู่ ตรงข้ามกับ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผม โอเคครับตอนนี้เราถึงแล้ว
ว่าสักการะหลังจากกล่าวเสร็จถามว่าเสร็จห้านาทีลาเรื่องแล้วครับ
โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ไหว้พระแม่ลักษมี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
พระแม่ลักษมีเนี่ย นอกจากจะขอเรื่องความรักนะคะ ยังขอเรื่องความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ได้ด้วยค่ะ
ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปไหว้ในจุดต่อไปของเราต่อนะครับผม
ใกล้ๆกันนี้
ใกล้ๆกันนี้เลยครับ ไปครับ ตอนนี้เราก็เดินย้อนกลับมานะครับ จากจุดที่ไหว้พระแม่ลักษมีนะครับ นี่เราก็จะถึงจุดต่อไปแล้ว อยู่ใกล้ๆกันมากๆเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ไหว้เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้คือจุดอะไรครับคุณแต้ว
เป็นใกล้ๆกับพระแม่ลักษมีนะคะ เป็นท้าวจตุโลกบาลนะคะ เป็นเทพที่คุ้มครองมนุษย์โลกทั้งสี่ เพื่อป้องกันอันตราย เราสามารถขออำนาจบุญบารมีทั้งปวงได้เลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วเราต้องไหว้ให้ครบทั้งหมดทั้งสี่ทิศนะครับ
สี่ทิศค่ะ
ก็จะได้เป็นมงคล กับเรามากๆเลยนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปไหว้จุดต่อไปกันนะครับ นี่ครับ แล้วเขาก็จะมีเกสรวอล์กนะครับผม Terrace นะครับ ที่สามารถทะลุไปที่ บี ที เอส ได้ นี่เลย ทางนี้เลยครับ ถึงกับทางออกที่มี Starbucks นะครับ โอเค แล้วเราก็ลงบันได โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราออกมาจากห้างเกสรพลาซ่าแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเดินไปไหว้ พระอินทร์กันนะครับ ฮึบ โอเค เดี๋ยวเราจะไปไหว้ พระอินทร์กันนะครับมา เราก็เดินเข้าไปที่ทางเชื่อมตรงนี้เลยนะครับ นี่ ตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับ เราก็จะออกมาจากเอราวัณแบงคอกนะครับผม แล้วก็จะลงบันไดมานะครับ แต่ว่าตอนนี้เขามีแบบว่า ทำการปิดปรับปรุงก่อสร้างเล็กน้อยนะครับ ก็จะมีทางเข้าตรงนี้นะครับทุกคน อย่างนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเลยนะครับ ไป โอเคครับคุณแต้วบอกว่าถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราออกมาจากจุดตรงลานนี้แล้วนะครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปไหว้ พระอินทร์กันนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึง
ว่า
ที่ไหว้
พระอินทร์ค่ะ
พระอินทร์แล้วนะครับผม
ครับ
ใช่ ตรงนี้พระอินทร์ก็จะเป็นยังไงนะครับคุณแต้ว
เป็นเทพแห่งความดีค่ะ แล้วก็ช่วยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากเรา แล้วก็ ทำให้กิจการของเราเจริญรุ่งเรืองค่ะ
ใช่แล้วครับ ตรงนี้นะครับผม เราไหว้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปกันครับ โอเคครับ เราก็กลับมาตรง เอราวัณแบงคอกนะครับผม แล้วเราก็เดินไปตรง อ่า
สี่แยก
ใช่ ตรงสี่แยกครับ เดินตรงฟุตบาทเนี่ยเนาะ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะเจอละ นี่นะครับเราก็จะเห็นเริ่มเห็นพวงมาลัย ตรงนี้ก็จะเป็น ศาล พระอะไรนะครับ ศาลพระพรหมนะครับ สี่แยกราชประสงค์เนาะ
ใช่แล้วค่ะ มาง่าย
ใช่ โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาดูกัน
ไปไปใหม่เซียงเซินไม่หนีเย้ามา ไปเซิน
ตรงนี้ก็จะคนเยอะนะครับ เยอะมากๆนะครับ เหมือนเคยเลยนะครับ นี่วันปีใหม่ ก็จะเยอะ มาก
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาต่อคิว เพื่อวันนี้เราจะเป็นวันพิเศษเนาะปีใหม่เราก็จะถวายนางรำนะคะ ขั้นตอนก็คือเราจะมาต่อคิว รับใบเขียนชื่อเรา แล้วก็ครอบครัวเรานะคะ แล้วก็แจ้งแจ้งความจำนงว่านางรำกี่ท่านนะคะ ซึ่งเรทเรทราคาจะมีวางอยู่ที่โต๊ะเนาะ
โอเคครับ
เอาเลยฮะผมไม่นั่ง เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้
อ๋อ เรา ได้จ่ายชำระเงินค่านางรำไปแล้วนะครับ เราก็เดินมาต่อคิวนะครับ
จะมีสำหรับคนที่จะบูชานางรำบูชาแล้วเรามีธุระต่อก็ฝากรำได้เลย
โอเค
<laughs>
ไหนขอดูบิลหน่อย นี่ครับ เป็น บิล
สี่
สี่คนนะครับ ก็จะเป็น สี่ร้อย บาทเนาะ
เรทตามนี้เลยค่ะ
ใช่ โอเค โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เราเสร็จแล้วที่
พระพรหม
พระพรหมนะครับผม
พระพรหมนี่นะคะ ก็จะเป็นเทพเทพแห่งการริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ถ้าเราไหว้เราก็จะไหว้ครบทั้งสี่ ที่สำคัญเมื่อเมื่อสักครู่นี้เราได้ ถวายนางรำในการรำถวาย
ใช่ ใช่ครับผม <laughs> โอเคครับเดี๋ยว
แล้วก็จะทำให้ เรานี่ค่ะ เจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปไหว้จุดต่อไปกันต่อครับผม
ใช่แล้วค่ะ
โอเคครับ ไปกัน โอเคครับ เราก็ออกมาจากตรง พระพรหมแล้วนะครับผม เราก็จะ รอข้าม ข้ามถนนนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับผม เพื่อจะข้ามไป อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม Let's go ไปครับ นี่ครับ แล้วเราก็เดินตามทางนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับทุกคน เพื่อจะไปตรงบิ๊กซี ใช่แล้วครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินไปกันต่อนะครับ จริงไม่ไม่ไกลมากนะครับ แต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ ทุกคนก็สามารถมาไหว้ขอพรกันได้นะครับผม ช่วงปีใหม่นี้ยิ่งดีเลยเนาะ โอเค แต่ว่ามาช่วงไหนก็ได้นะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินไปกันต่อ นี่นะครับ เราก็จะเดินมาจนถึง บิ๊กซีนะครับ เราเดินมาบิ๊กซีมาเรื่อยๆ เราก็จะพบกับ นี่เลยนะครับ จุดที่เราจะไหว้ต่อไปนะครับ ก็คือ พระอุมาเทวีครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ไหว้ ไหว้จุดอะไรนะครับ
พระแม่อุมาเทวีค่ะ อยู่ที่หน้าบิ๊กซีราชดำริพระแม่อุมาเทวีจะช่วยให้ครอบครัวผาสุกแล้วก็มีอำนาจบารมีวาสนานะคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับผม ตอนนี้เราไหว้เสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะ
จะไปต่อ
ไปต่อจุดต่อไปครับ โอเคตามมามานะครับผม ไป ที่เราไหว้กันนะครับ ก็จะเป็นทางด้านล่างตรงนู้นนะครับผม ซึ่งเดินมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเจอเป็นทางขึ้นเนาะ เป็นบันไดขึ้นมาทางสกายวอล์กด้านนี้นะครับ โอเค เราก็ขึ้นมาตรงนี้ได้เลย โอเคครับ แล้วเราก็เดินตาม R Walk นะครับ มาเรื่อยๆเลย มาจนถึงฝั่งของ เซ็นทรัลเวิลด์ นี่เราเห็นแล้ว มีอีกสองจุดที่เรากำลังจะลงไปไหว้ครับทุกคน เราก็เดินลงบันไดมาได้เลยนะครับ ครับผมก็เดินลงบันไดมาถึงด้านล่างแล้วเราก็เดินมาต่อกันเลยครับ ตรงนี้ นี่ เรามาถึงแล้วครับทุกคน โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่
หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เป็นองค์พระพิฆเนศนะคะ
พิฆเนศนะครับ
พระพิฆเนศก็จะเป็นเทพแห่งความสำเร็จของทุกๆอย่าง
ใช่
แล้วก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ของทุกสิ่งทุกอย่างทั้งปวง แล้วก็เป็นขอด้านชีวิตการงานการเงินมั่นมั่งคั่งค่ะ
ใช่ แล้วก็เป็นเทพเจ้าแห่งศิลปะแล้วก็ดนตรีด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้เรามาไหว้แล้ว เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปซึ่งอยู่ใกล้ๆกันเลยครับ ตรงนี้เอง นี่ ตรงนี้เป็นพระตรีมูรติครับ เดี๋ยวเราไปไหว้กันครับทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ไหว้พระตรีมูรติ ซึ่งเป็นที่ไหว้ที่สุดท้ายของเราละ เสร็จละ
จุดที่แปด
จุดที่แปดของวันนี้นะครับผม
ของวันนี้ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นพระตรีมูรตินะครับผม
พระตรีมูรติก็ ช่วยเรื่องความสำเร็จทั้งปวงแล้วก็เรื่องสุขภาพค่ะ ได้อยู่ข้างๆกันตรงหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
ใช่ ตรงนี้เลยนะครับ อยู่ใกล้ๆกับ
ค่ะ
อ่า พระพิฆเนศเนาะ
ใช่จุดเมื่อกี้
ใช่ ตรงเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ ปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดี happy ครับทุกคน